ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ ผมพาท่านมา เที่ยวมาชมวัด อันนี้เป็นอีกวัดหนึ่งของตำบลบ้านทาม วัดโพธิ์ทอง อยู่หมู่ 5 ตำบลบ้านทาม อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี คือก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ มีงานเป็น วันเกิดของ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง ก็เลยได้มา ทำบุญ ร่วมทำบุญ กับท่าน วันนี้ก็มาเที่ยวมาชมกันครับ นี่คือ องค์หลวงปู่ทวดกำลังก่อสร้าง นี่ครับกำลังก่อสร้าง ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ ผมพาท่านมา เที่ยวมาชมวัด อันนี้เป็นอีกวัดหนึ่งของตำบลบ้านทาม วัดโพธิ์ทอง อยู่หมู่ 5 ตำบลบ้านทาม อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี คือก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ มีงานเป็น วันเกิดของ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง ก็เลยได้มา ทำบุญ ร่วมทำบุญ กับท่าน วันนี้ก็มาเที่ยวมาชมกันครับ นี่คือ องค์หลวงปู่ทวดกำลังก่อสร้าง นี่ครับกำลังก่อสร้าง ครับนี่ก็อีกอันหนึ่งคือกำลังก่อสร้างเป็น จะเป็น เท้า อะไรเนาะรูปปั้นยังไม่เสร็จ นี่รูปปั้นของ ท่านอะไร มองดูยังดูไม่ออก แต่คล้ายๆกับยักษ์เนาะ คล้ายยักษ์คล้ายยักษ์ <laughs> ดูกันไปครับ นี่คือโบสถ์ของวัดโพธิ์ทองนะครับ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง วัดนี้ก็กำลังพัฒนาครับ เจ้าอาวาสท่านกำลัง พัฒนาวัดให้ เจริญ ตอนนี้ก็มีการถมดินเอาลูกรังมาถมที่ถมมา ให้สูงขึ้นพัฒนาให้ สะอาดกำลังพัฒนาครับ วัดนี้ก็อยู่ตำบลบ้านทาม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี โบสถ์นี้ก็บูรณะแล้วนะครับบูรณะมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังสวยงามอยู่เป็นโบสถ์เก่า สร้างมา40 กว่าปีแล้วโบสถ์หลังนี้ ท่านใดก็ สวยงามอยู่ครับ นี่ก็เป็นอีกที่ ทางเข้า วัดโพธิ์ทองนะครับ ตรงนี้ก็มี องค์พระพิฆเนศอยู่ตรงหน้าวัดทางเข้าวัด วัดโพธิ์ทอง ตำบลบ้านทาม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ครับ ทางเข้าวัด ทางถนนเส้นนี้ก็จะไปกบินทร์บุรี ถ้ามาทางนี้ จะไปอำเภอศรีมหาโพธิ์ ครับ วัดก็น่าชมครับน่าเที่ยวครับ อยู่ติดถนน นี่ก็เป็นศาลาการประเรียน ของวัดโพธิ์ทองนะครับ ทางขึ้นศาลามี พญานาค เจ็ดเศียร ทั้งสองข้าง มีองค์พญานาคกำลังอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
อันนี้ก็เป็น หอระฆัง นี่หอระฆัง ของวัดโพธิ์ทอง ทางนี้ก็เป็น ศาลาธรรมสังเวช ของวัดโพธิ์ทองนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นี่ ศาลาการประเรียน ของวัดโพธิ์ทอง
สังฆังสรณัง
สวยงามครับ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ